ผมวันนี้เราก็มาอยู่ในคลิปวิดีโอของ TikTok กันเนาะแล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มในส่วนของยอดไลค์คลิปวิดีโอ TikTok กันด้วยสำหรับใครที่ดูกันแล้วสนใจผมสามารถที่จะมาใช้งานแล้วก็ทำตามผมกันได้เลย และก็ก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM h กันนะผมที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาจะเป็นประมาณนี้เลยเนาะทีนี้เราก็จะมาเลือกที่ในตัวของหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการทำการกันได้เลยนะผมแต่ก่อนที่เราจะเลือกเรามาเลือกที่แพลตฟอร์ม TikTok เรากันไปก่อนนะครับผมทีนี้เราก็มาเลือกกันต่อที่ส่วนหมวดหมู่เราก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับผมเราจะทำการเป็นการเพิ่มในส่วนของยอดไลค์เนาะเราก็เล่นหาดูกันเลยนะผมเพิ่มยอดไลค์ก็จะอยู่ตรงนี้กันเลย ผมก็กดกันไปเลยพอเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่มาเลือกกันต่อที่ตัวบริการ บริการเขาจะขึ้นมาเป็นประมาณนี้นะผมเราต้องการจะทำการอันไหนเราก็เลือกกันได้เลยเนาะอย่างของผมผมจะขอเลือกบริการเป็นอันแรกนี้เลยก็ให้กดกันไปอ่ะพอได้ผู้ชมเลือกกันได้แล้วทั้งในตัวหมวดหมู่แล้วก็บริการทีนี้ให้ท่านผู้ชมผมได้กดย้อนกลับมาที่ตรงคลิปวิดีโอของท่านผู้ชมนะผมเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์เราได้ลิงก์คลิปวิดีโอกันมาได้แล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวาง และพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม แล้วก็พอได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วทีนี้ก็ให้มากดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับผมเราก็นั่งรอสักครู่เนาะอ่ะตอนนี้นะผมยอดไลค์ของในตัวคลิปวิดีโอ TikTok ของเรานะผมเขาก็ได้ขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วนะผม